ร่างกายของเรานั้นสามารถแยกส่วนประกอบออกได้เป็นระบบระบบนะคะ เช่นระบบห่อหุ้มร่างกาย ระบบประสาท และในวันนี้ก็เป็นเรื่องราวของอีกระบบหนึ่งในร่างกายค่ะ แต่ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นต้องติดตามในช่วงไฮไลท์ของรายการกันก่อนค่ะ
วิชาวิทยาศาสตร์กายภาพชีวภาพในวันนี้นำเสนอเรื่อง ร่างกายของเรา ตอนระบบโครงกระดูกและกล้ามเนื้อ รายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างนั้น ติดตามชมในช่วงจุดประกายและช่วงค้นคว้าหาความจริง และในช่วง108,009จะพาไปพบกับวิธีการทำให้ร่างกายมีสุขภาพที่แข็งแรง และมีบุคลิกภาพที่ดี ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามชมได้ในรายการครับ
การที่คนเราสามารถเดินไปไหนมาไหน หรือว่าทำกิจกรรมอื่นๆได้นั้น เป็นเพราะว่าเรามีระบบโครงกระดูกเป็นแกนสำคัญของร่างกายค่ะ และเมื่อระบบโครงกระดูกมีความสำคัญเช่นนี้ เคยทราบกันบ้างไหมคะว่าระบบโครงกระดูกนั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ต้องติดตามในช่วงจุดประกายค่ะ
ร่างกายคนเรานั้นประกอบด้วยกันหลายระบบ และแต่ละระบบต่างก็มีความสำคัญต่อร่างกายทั้งนั้น และมีการทำงานสัมพันธ์กันอยู่ตลอดเวลา ดังเช่น ระบบประสาท กล้ามเนื้อ และระบบโครงกระดูก ระบบโครงกระดูกเป็นส่วนที่สำคัญมากระบบหนึ่งของร่างกาย ทำหน้าที่เป็นแกนทำให้ร่างกายสามารถตั้งตรงและคงรูปอยู่ได้ โครงกระดูกประกอบด้วยกระดูก กระดูกอ่อน ข้อต่อ และเอ็นเชื่อมกระดูก กระดูกประกอบด้วยสองส่วนคือ มีส่วนแข็งอยู่ภายนอก และส่วนพรุนอยู่ภายใน ซึ่งแต่ละส่วนประกอบด้วยส่วนที่มีชีวิต และส่วนที่ไร้ชีวิต ส่วนที่มีชีวิตได้แก่เซลล์กระดูก เนื้อเยื่อเกี่ยวพัน เนื้อเยื่อประสาท และหลอดเลือด ทำให้กระดูกมีความเหนียว ส่วนที่ไร้ชีวิตได้แก่ สารประกอบพวกแคลเซียมคาร์บอเนต และแคลเซียมฟอสเฟตทำให้กระดูกมีความแข็ง โครงสร้างของกระดูกภายในเป็นโพรงมีไขกระดูก ซึ่งทำหน้าที่สร้างเม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดขาว และเกล็ดเลือด ภายนอกมีเยื่อหุ้มกระดูกซึ่งมีเซลล์คอยทำหน้าที่สร้างกระดูกใหม่ เพื่อเสริมขนาดของกระดูกและซ่อมแซมกระดูกส่วนที่หัก ฉะนั้นเมื่อกระดูกหัก การเข้าเฝือกเพื่อช่วยกระดูกซึ่งจัดเรียงเข้าที่และคงรูปอยู่ที่เดิม ขณะรอเวลาซ่อมแซมกระดูกให้ประสานติดกัน และอาหารบำรุงกระดูกจะเป็นประเภทที่มีแคลเซียมสูงได้แก่นมและไข่แดง กระดูกภายในร่างกายของมนุษย์มีอยู่จำนวน 206 ชิ้น โดยแบ่งเป็นกระดูกแกนจำนวน 80 ชิ้นคือ ส่วนของกะโหลกศีรษะ กระดูกสันหลัง กระดูกหน้าอก กระดูกซี่โครง และกระดูกระยางจำนวน 126 ชิ้นได้แก่ กระดูกแขน กระดูกสะบัก กระดูกไหปลาร้า กระดูกขา และกระดูกเชิงกราน ในขณะที่ยังเป็นเด็กอยู่นั้น ส่วนที่เป็นกระดูกประกอบด้วยกระดูกอ่อนเป็นส่วนใหญ่ จึงมีความยืดหยุ่นได้ดี เมื่อร่างกายเจริญเติบโตขึ้นจะมีกระดูกอ่อนน้อยลง กลายเป็นกระดูกจึงมีความแข็งแรงกว่า เพื่อรองรับน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้น แต่มีบางส่วนในร่างกายยังคงเป็นกระดูกอ่อน เช่น ใบหู ปลายจมูก และหลอดลมเป็นต้น กระดูกแต่ละส่วนจะมีลักษณะแตกต่างกันไปตามหน้าที่ เช่น กระดูกแขนและขา มีลักษณะเป็นท่อนยาวเพื่อการเคลื่อนไหวที่ห่างจากลำตัว เช่น การเดิน กระดูกของนิ้วมือและนิ้วเท้ามีลักษณะเป็นท่อนเล็กๆ เพื่อการเคลื่อนไหวได้เป็นจุดย่อยๆ เช่น การกำมือ กระโหลกศีรษะ กระดูกซี่โครง กระดูกเชิงกราน และกระดูกสะบัก มีลักษณะเป็นแผ่น เพื่อป้องกันส่วนที่สำคัญไม่ให้เป็นอันตราย เช่น กระโหลกศีรษะที่ห่อหุ้มสมอง นอกจากนี้ก็ยังมีกระดูกบางส่วนที่มีรูปร่างไม่แน่นอน เช่น กระดูกสันหลัง กระดูกขากรรไกร เป็นต้น การที่เราสามารถเคลื่อนไหวส่วนต่างๆได้อย่างคล่องแคล่วนั้น ก็เพราะกระดูกแต่ละชิ้นมีข้อต่อระหว่างกระดูกเป็นตัวเชื่อม ข้อต่อมีอยู่ด้วยกันหลายลักษณะ เช่น ข้อต่อที่เคลื่อนไหวน้อย หรือไม่เคลื่อนไหว เช่น ข้อต่อของกระดูกที่ประกอบเป็นกระโหลกศีรษะ เป็นเนื้อเยื่อเกี่ยวพันสั้นๆ ข้อต่อที่มีลักษณะเหมือนบานพับทำให้ร่างกายส่วนนั้นเคลื่อนไหวได้จำกัดเพียงทิศทางเดียว เช่น ข้อต่อของกระดูกนิ้วมือที่สามารถงอและเหยียดได้เท่านั้น ข้อต่อที่มีลักษณะเป็นลูกกลมในเบ้าทำให้ร่างกายส่วนนั้นเคลื่อนไหวอย่างอิสระ เช่น ข้อต่อของกระดูกหัวไหล่สามารถงอ เหยียดและหมุนได้ ข้อต่อที่มีลักษณะเป็นเดือยสวมในวงแหวน เช่น ข้อต่อของกระดูกส่วนบนทำให้หมุนคอไปด้านข้างได้ ข้อต่อที่เคลื่อนไหวได้ดังกล่าว มีปลอกหุ้มเป็นเนื้อเยื่อเกี่ยวพัน ที่บางบริเวณอาจจะหนาตัวขึ้นเพื่อเพิ่มความแข็งแรงในการยึดกระดูก เรียกว่าเอ็นยึดกระดูก ภายในข้อมีของเหลวลักษณะเป็นเมือกคล้ายไข่ดาวดิบ เพื่อป้องกันการเสียดสีระหว่างหัวกระดูกขณะเคลื่อนไหว บางครั้งการเคลื่อนไหวอาจจะทำให้เอ็นเชื่อมกระดูกฉีกขาด หรือยืดมากจนทำให้เกิดการอักเสบ มีอาการบวม แดง และร้อน
กระดูกแต่ละส่วนต่างก็มีโครงสร้างเพื่อที่ทำหน้าที่ที่แตกต่างกันไปนะคะ ฉะนั้นลักษณะการเคลื่อนไหวของร่างกายที่ถูกต้องกับโครงสร้างของกระดูกจะมีวิธีการอย่างไรไปติดตามกันค่ะ
ลักษณะท่าทางที่ดีในการเคลื่อนไหวของร่างกายจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเสริมสร้างโครงร่าง และบุคลิกภาพที่ดีให้กับบุคคลนั้นได้ ซึ่งการพัฒนาท่าทางการทรงตัวของร่างกายทั้งการเดิน การนั่ง การยืน หรือการยกของก็ตาม จะมีวิธีการที่ถูกต้อง เช่น การเดินที่ถูกวิธี ควรเดินเอาส้นเท้าลงก่อน เพราะจะทำให้เดินได้ถนัด และพยุงตัวได้ดี เพราะการเดินเอาปลายเท้าลงก่อนจะทำให้น้ำหนักลงไปอยู่ตรงส่วนปลายเท้าจึงทำให้เมื่อยง่าย การนั่งที่ถูกต้อง ช่วงเอวควรแนบไปกับพนักพิงของเก้าอี้เพื่อช่วยพยุงและรองรับน้ำหนัก ส่วนสะโพกถึงศีรษะตั้งตรง เพราะจะทำให้กระดูกสันหลังอยู่ในแนวปกติไม่โก่งงอปอดจึงทำงานได้ดีเพราะถ้านั่งหลังงองุ้มจะทำให้ปอดขยายตัวไม่สะดวกหายใจไม่เต็มที่ การยืนที่ถูกต้อง กระดูกสันหลังต้องอยู่ในแนวตรงแอ่นเล็กน้อยที่ระดับคอและเอว การยืนลักษณะนี้จะทำให้เรายืนได้นานโดยไม่ปวดหลัง แต่ถ้ายืนแอ่นหลังมากจนเกินไปจะทำให้เมื่อยและปวดหลังได้ง่าย ในการเก็บของที่อยู่ต่ำกว่าระดับเอวที่ถูกต้องควรจะย่อตัวลงให้หลังตรง แต่เมื่อยกของหนักมากๆก็ต้องให้ตัวตรงอยู่ในลักษณะสมดุลทั้งสองข้าง และดึงของให้แนบชิดตัวการยกของหนักในท่าที่ไม่ถูกต้องอาจทำให้กล้ามเนื้อได้รับบาดเจ็บได้
และนั่นก็เป็นส่วนประกอบของกระดูกในร่างกายของคนเรานะคะ ที่จะมีลักษณะและหน้าที่แตกต่างกันไปค่ะ โดยธรรมชาติแล้วคนเราทุกคนก็ย่อมอยากที่จะมีโครงร่างที่สวยงามน่ามองใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องหมั่นพัฒนาบุคลิกภาพท่าทางอยู่เสมอนะคะ ทีนี้ลองไปชมกันต่อค่ะว่า กล้ามเนื้อที่ห่อหุ้มกระดูกของคนเราอยู่นั้น มีชนิดใดบ้าง และทำงานอย่างไร จึงทำให้เกิดการเคลื่อนไหว พบได้ในช่วงค้นคว้าหาความจริงค่ะ
โครงร่างของร่างกายคนเรานั้น นอกจากจะต้องอาศัยโครงกระดูกที่แข็งแรงเจริญเติบโตเป็นปกติแล้วยังต้องอาศัยกล้ามเนื้อที่แข็งแรงด้วยเช่นกัน ในเซลล์กล้ามเนื้อประกอบไปด้วยโปรตีนแอคตินและไมโอซิน ซึ่งแอคตินนั้นก็คือส่วนของเส้นใยกล้ามเนื้อชนิดบาง ส่วนไมโอซินคือส่วนของเส้นใยกล้ามเนื้อชนิดหนา ซึ่งเส้นใยกล้ามเนื้อนี้จะเลื่อนมาซ้อนกันเมื่อกล้ามเนื้อเกิดการหดตัวและเลื่อนออกจากกันเมื่อกล้ามเนื้อคลายตัว ร่างกายของคนเราประกอบด้วยกล้ามเนื้อ3ชนิดคือ กล้ามเนื้อลาย กล้ามเนื้อเรียบ และกล้ามเนื้อหัวใจ กล้ามเนื้อลายเป็นกล้ามเนื้อที่สามารถบังคับได้เพราะอยู่ใต้อำนาจของจิตใจเช่นกล้ามเนื้อแขนและขา กล้ามเนื้อลายมีลักษณะเป็นมัด เพราะเนื้อเยื่อยึดเหนี่ยวห่อหุ้มเซลล์กล้ามเนื้อหลายๆเซลล์ไว้ให้อยู่รวมกัน และยังยึดกับกระดูกด้วยเอ็นหรือเทนดอนซึ่งทนต่อแรงดึงและต้องรองรับน้ำหนักมากๆเช่น บริเวณด้านหลังของข้อเท้าหรือที่เรียกว่าเอ็นร้อยหวายนั่นเอง การเคลื่อนไหวของร่างกายเกิดจากการทำงานประสานกันของกล้ามเนื้อ เช่น การงอแขน เกิดจากการทำงานของกล้ามเนื้อบริเวณข้อพับที่เรียกว่าไบเซปหดตัว และกล้ามเนื้อบริเวณข้อศอก หรือไตรเซปจะคลายตัว ในทางกลับกัน ขณะที่เราเหยียดแขนไบเซปก็จะคลายตัว ส่วนไตรเซปจะหดตัว แต่ถ้าทำงานไม่ประสานกัน คือไบเซปและไตรเซปเกิดการหดตัว หรือคลายตัวพร้อมๆกัน ก็จะทำให้เราไม่สามารถเหยียดหรืองอแขนได้ กล้ามเนื้อเรียบ เป็นกล้ามเนื้อที่ไม่สามารถบังคับได้ เพราะทำงานนอกอำนาจของจิตใจ กล้ามเนื้อส่วนนี้เป็นส่วนหนึ่งของอวัยวะภายใน เช่นกระเพาะอาหาร ลำไส้ และผนังของหลอดเลือด กล้ามเนื้อหัวใจจะปฏิบัติงานนอกอำนาจจิตใจเช่นกัน ซึ่งจะทำงานโดยอัตโนมัติไม่สามารถควบคุมได้
ในการเคลื่อนไหวร่างกายแต่ละส่วนนั้น ก็จะต้องมีความสัมพันธ์สอดคล้องกันตลอดเวลานะคะ เริ่มตั้งแต่ระบบประสาทกล้ามเนื้อและกระดูก ซึ่งทั้งหมดนี้จะขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไม่ได้ค่ะ การที่จะทำให้มีระบบกล้ามเนื้อและกระดูกที่แข็งแรงนั้น ก็จะต้องได้รับการดูแลอย่างสม่ำเสมอนะคะ เช่นการหมั่นออกกำลังกายเป็นประจำ ก็จะทำให้เซลล์กล้ามเนื้อแข็งแรงยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนกระดูกจะแข็งแรงได้นั้น ก็ต้องได้รับแสงแดด และสารอาหารจำพวกแคลเซียมฟอสฟอรัสอย่างเพียงพอนะคะ สารอาหารเหล่านี้พบได้มากในน้ำนม ไข่แดง และผักสดค่ะ ส่วนในช่วง108,900จะพบกับคำแนะนำเรื่องอะไรนั้น ติดตามกันได้เลยค่ะ
ครับสำหรับการออกกำลังกายนะฮะในเด็กวัยรุ่นหรือวัยเด็กโตนี่เป็นสิ่งจำเป็นมาก การออกกำลังกายที่ถูกต้องเหมาะสมนี่จะทำให้เด็กพวกนี้เจริญเติบโตสมกับวัยมีสุขภาพจิตที่ดี นะฮะโดยทั่วๆไปแล้วเราจะพบว่าเด็กที่ออกกำลังกายประจำสม่ำเสมอเนี่ยจะมีรูปร่างทรวดทรงที่สวยงามไม่คอคดหลังเอียงต่างๆนะที่เราพบกันครับสุขภาพทั่วไปก็ดีจะไม่ค่อยเจ็บป่วยแต่ถ้าเจ็บป่วยก็หายเร็วพวกนี้ สมรรถภาพร่างกายก็สูงทำงานได้นานขึ้นหนักขึ้นนะฮะ ผลการเรียนก็ปรากฏว่าผลการเรียนจะดีขึ้นเนื่องจากว่าสุขภาพร่างกายดี ร่างกายมีสมรรถภาพร่างกายสูงก็สามารถอ่านหนังสือทำการบ้านได้มากขึ้นนะฮะ การปรับตัวเข้ากับสังคมก็ดีเพราะว่าการเล่นกีฬาเนี่ยจะสอนให้เด็กรู้จักเป็นผู้นำผู้ตามรู้จักทำงานเป็นทีมมากขึ้น นี่ก็จะช่วยในสุดก็ส่งผลให้ มีความมั่นคงทางจิตใจมีความเชื่อมั่นในการ ดำรงชีวิตหรือการทำงานต่างๆและที่สำคัญที่สุดก็คือในเด็กวัยรุ่นเนี่ย ถ้าได้ออกกำลังกายจะทำให้เขาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ไม่ไปมั่วสุมในการเสพยาเสพติดอย่างที่เราพบปัญหากันหรือว่าไปอยู่มั่วสุมอยู่ในแหล่งอาชญากรรมต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราพบว่าการออกกำลังกายนั้นทุกคนยืนยันได้ว่าทั้งวงการแพทย์วงการนักวิทยาศาสตร์การกีฬา บอกตรงกันว่าการออกกำลังกายเป็นประโยชน์สำหรับเด็ก วัยรุ่นหรือเด็กโตอย่างมากนะครับ สำหรับ ชนิดของกีฬานะฮะที่เด็กวัยรุ่นหรือ เด็กวัยเด็กโตนี้จะเล่นนั้นก็มีเล่นได้ทุกอย่างเพราะเด็กในวันนี้ชอบการตื่นเต้นท้าทายนะฮะ นั้นเป็นเกมในเชิงการต่อสู้อย่างเล่นฟุตบอลบาสเกตบอลหรือวอลเลย์บอลอันนี้ก็เด็กคนนี้ก็จะมีความสนใจและเล่นได้ดีแต่นี้การหลักการเล่นกีฬาเพื่อสุขภาพของเด็ก วัยรุ่นหรือเด็กวัยเด็กโตนี้นะฮะควรจะเล่นหลายๆอย่างใน1สัปดาห์หรือ1วันเช่นวันนี้เล่นบาสเกตบอลในวันอาจจะเล่นแบดมินตันหรือเต้นแอโรบิก การฝึกยกน้ำหนักหรือว่ายน้ำเพราะการเล่นกีฬาที่สลับอย่างนี้ทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยได้บางส่วนได้พักไม่ใช้มากเกินไป และที่สำคัญคือกล้ามเนื้อทุกส่วนในร่างกายเนี่ยได้ใช้ อย่างสมดุลก็ทำให้ร่างกายสวยงามนะฮะมีไม่เกิดการบาดเจ็บได้ง่าย เพราะนั้นกีฬาที่วัยรุ่นเด็กวัยรุ่นหรือเด็กโตที่ควรจะเล่นที่สนใจกันอยู่ก็คงจะเป็นฟุตบอลในเด็กผู้ชาย ผู้หญิงก็เป็นวอลเลย์บอลบาสเกตบอลแบดมินตันเทนนิสนะฮะแต่ต้องเน้นในตรงที่ว่าพยายามเล่นกีฬาหลายๆอย่างเพื่อทำให้เกิดพัฒนาการของร่างกายที่สมดุลและหลีกเลี่ยงการบาดเจ็บครับสำหรับในด้านบุคลิกภาพนะฮะการออกกำลังกายนี่ก็จะช่วยทำให้เด็กวัยรุ่นหรือเด็กโตนี้ มีร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรงสมกับวัยนะฮะ ได้ทรวดทรงสวยงามทางด้านจิตใจก็มีสุขภาพ จิตที่ดี และยังเชื่อว่าการออกกำลังกายลักษณะนี้ยังช่วยทำให้เปลี่ยนพฤติกรรมของเด็กวัยรุ่นพวกนี้ไปเป็นไปในทางที่พึงประสงค์ของสังคมด้วยนะฮะเป็นคนสุภาพเรียบร้อย มีน้ำใจเป็นนักกีฬามีจริยธรรมที่ดี นั้นเราจะพบเห็นในสิ่งที่ออกมาง่ายคือจะเห็นว่ารูปร่างทรวดทรงสวยงามเจริญเติบโตสมกับวัยนะฮะสมบูรณ์แข็งแรง ทางด้านจิตใจก็เป็นคนจิตใจที่สุขภาพจิตที่ดีไม่โกรธง่ายไม่เครียดง่ายและยังมีน้ำใจเป็นนักกีฬาเพราะการเล่นกีฬานั้นช่วยส่งเสริมให้เด็กมีน้ำใจเป็นนักกีฬาอยู่แล้วนะครับ สำหรับพฤติกรรมต่างๆที่พึงประสงค์ก็หมายถึงว่าเป็นคนที่สามารถอยู่กับสังคมได้ดีไม่ก้าวร้าวนะฮะมีการ ให้อภัย มีการเสียสละเพราะในการเล่นกีฬานี้จะมีสิ่งเหล่านี้ทางนั้นที่ช่วยพัฒนาเพราะนั้นสรุปได้ว่าก็ ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรงรูปร่างทรงสวยงามนะฮะมีจิตใจมีสุขภาพจิตที่ดีแล้วก็มีพฤติกรรมต่างๆเป็นที่พึงประสงค์ของสังคมเพราะนั้นนี่คือบุคลิกภาพที่ดีของเด็กวัยรุ่นที่ได้เล่นกีฬาอย่างถูกต้องเหมาะสมครับ
เห็นไหมคะว่าการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนั้น จะทำให้เรามีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง และก็ยังมีบุคลิกภาพที่ดีด้วยค่ะ แต่อย่าลืมนะคะว่าออกกำลังกายแล้วก็ต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และพักผ่อนให้เพียงพอ วันนี้เราได้รับความรู้มากมายเลยทีเดียวค่ะ ทั้งหมดนั้นก็เกี่ยวข้องกับตัวเรานี่เอง หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับวันนี้แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ